สวัสดีครับผู้ชมทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง DK Ride Review ช่องที่จะพาคุณไปชมรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก พร้อมรีวิวแบบเจาะลึกในสไตล์ที่เข้าใจง่าย และก่อนที่เราจะเริ่มชมรายละเอียดของ 2026 Highlander ขอฝากให้ทุกคนกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราวันนี้เราจะพาไปชมรถอเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมในทุกด้าน และเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผู้คนทั่วโลกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 อย่าง 2026 Highlander รุ่นใหม่ที่ทั้งดุดันทรงพลังและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ยกระดับการขับขี่ให้เหนือกว่าเดิม 2026 Highlander มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ปรับปรุงให้ล้ำสมัยขึ้นด้วยเส้นสายเฉียบคม กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบพร้อมไฟ Daylight ที่ดูทันสมัยเสริมให้ด้านหน้าดูมั่นคงและพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบให้มีความดุดันแต่ยังคงความหรูหราในแบบครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัยและความสบายในการเดินทาง ด้านข้างของตัวถังเน้นความเรียบหรูด้วยเส้นโค้งที่ต่อเนื่องจากหน้ารถไปจนถึงท้ายรถ พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายใช้ไฟเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียว เพิ่มความรู้สึกกว้างขวางและดูมีระดับ ภายในห้องโดยสารของ 2026 Highlander ได้รับการปรับให้ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจนด้วยหน้าจอกลางขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ ระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น และตัวรถยังมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัว โดยรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนอย่างสบาย วัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคอนโซลกลางหรือพวงมาลัยที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี พร้อมตกแต่งด้วยเส้นไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้ดูหรูและผ่อนคลาย ด้านระบบความปลอดภัย 2026 Highlander มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนรถยนต์คันหน้าและรถจักรยานได้แม่นยำยิ่งขึ้น ระบบเตือนออกนอกเลนแบบปรับปรุงใหม่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน โครงสร้างตัวถังแบบแข็งแรง และกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ด้านสมรรถนะ 2026 Highlander มีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม การตอบสนองในการเร่งดีขึ้นระบบส่งกำลังถูกปรับให้ทำงานนุ่มนวล และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถูกพัฒนาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางไกลหรือเส้นทางท่องเที่ยวที่ต้องการความมั่นคง รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งความแรง ความนุ่มและความปลอดภัยไปพร้อมกัน 2026 Highlander จึงเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสบาย ความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ดูภูมิฐานพร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างสมบูรณ์ หากคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่ครอบคลุมทุกอย่าง นี่คือหนึ่งในรุ่นที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก และเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า